ชายหนุ่มหน้าตาดีวัย 30 ต้นๆ เจ้าของแหนบพระชุดนี้เล่าให้ฟังว่า เมื่อปีที่แล้วเขาได้เป็นมีเมียน้อยอยู่แถวที่ทำงาน วันนั้นก็นัดกันไปจู๋จี๋ที่รีสอร์ท แล้วเมียหลวงน่าจะได้ข่าวมาจากเพื่อนที่ทำงาน คงมีคนแอบไปฟ้องนั่นแหละ และแอบตามมาที่รีสอร์ทเคาะห้องเรียกเสียงดังลั่น ฝ่ายชายหนุ่มตกใจเลยยกมือไหว้แหนบผ้าพวงนี้ขอให้ช่วยด้วย สาธุ สาธุ ซึ่งหลวงพ่อไม่ยุ่งเรื่องทางโลกอยู่แล้ว กุมารทองเห็นท่าไม่ดี เกิดเป็นเรื่องแน่ถ้าเจอกระโดดไปบังตา เมียหลวงเปิดห้องเข้ามาไม่เห็นใครพอโดนกุมารบังตา <laughs> เมียหลวงกำลังจะกลับแล้วเชียว นางกวักกลัวน้อยหน้า ลบคาถาบังตา กระโดดกวักมือเรียกเมียหลวงมาตบเมียน้อยต่อหน้าชายหนุ่ม หลังจากเคลียร์เรื่องราวกันจบ ชายหนุ่มเลยปล่อยต่อยยกพวงแหนบนี้เลย ท่านใดจะรับบูชาต่อ พวงนี้ลุงแบ่งให้ <laughs> เอา 1,500 พอ แต่เวลาอธิษฐานขออะไรก็บอกให้ชัดเจนนะ เดี๋ยวจะเป็นเหมือนเจ้าของเก่า <laughs> กดติดตามไว้ด้วยเด้อ เดี๋ยวลุงหาอะไรมาขายอีก จะได้หากันเจอ